ก็อยู่ตรงนี้อ่ะเหมือนเดิมแต่แค่ ฮันน่าจะแบบปลดล็อกตัวเองอ่ะ คืนอิสระให้คุณได้ไง
เขาตั้งรูปมึงใส่โทรศัพท์เขาตลอดไม่เคยเปลี่ยนแต่มึงไม่เคยสนใจ
คุยสองคน
ไม่เป็นไรหรอก
อะไรนะ
เพราะปกติเราก็อยู่เหมือนเพื่อนกันอยู่แล้ว
ไม่ใช่ ผมที่หัวโล้นๆเมื่อวานไง
แล้วทำไมไม่อยู่ด้วยกันนะมันจะได้เลิกเป็นเพื่อน ไม่ใช่หรอครับ
ขอให้พวกโง่ที่ไปรำเขาโดนหมายเรียกไวๆ
ไอ้คำว่ามึงไปเมนเขาว่าเขาเกาะอะไรนั่นอ่ะเขาเจ็บนะเขาคุยกับกูอยู่เลิกพิมพ์เถอะครับคำนั้นอ่ะมันคนฟังมัน ไม่โอเคหรอกคนดูลองดูใน TikTok อ่ะไอ้ที่เขา เล่น training อ่ะ แล้วมีคอมเมนต์อ่ะ
เรามันผู้ชายลั้นลาอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่เจ็บแต่เก็บอาการอยู่รง
ถูก ไอ้นี่แสดงว่ารู้ดี รักเขามาก
วันนั้นมึงไปวันเกิดกำนันนกมาป่าวตะ
แบบ ไพ่ใบนี้มักการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เป็นการจบสถานะ ไพ่ใบนี้มักหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เป็นการจบสถานะบางอย่างไปสู่สถานะใหม่ แน่นอนว่าเป็นความหมายที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ครับเช่นจากที่คุยไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนขึ้นมา จากที่เป็นแฟนกันก็อาจจะหมายถึงการหมดความรัก ต่อกันก็ได้คืออะไรวะ ตรงไหมวะเนี่ย
แม่นอยู่นะ
มึงรู้ดีเนาะไอ้เวนไอ้หมอเหี้ย มึงอ่านใจคนออกได้ไงวะ
พี่ชายผมงอมเหรอ
ฮะ
พี่งอมเหรอ
อืม
พี่เป็นตัวร้ายในสายตาคนอื่นกันได้ไหมพี่รู้ไหม
ว่า ว่าเดี๋ยวพี่ ไปขึ้นอาวุธให้ก่อน
ขึ้นรู้เลยพี่
กะปิไปซื้อแบบได้แฟชั่นยังกะปิอ่ะ
ยังเลยครับมาลืมหนูแล้วไง
ไม่
แต่หนูเข้าใจแหละ ช่วงนี้แบบว่าหลานเยอะอะ798ค่ะ
พี่เลขอะไร
มาหาหน่อย
เอ้าเอาไปขอบคุณครับ
หน่อยนะ
ขอกอดทีนึงได้ไหมคะ
โอ้
อ่ะ บอกพ่อดิลองบอกพ่อดิพ่อยังไม่ให้เลยน้องพ่อมีแฟชั่นตั้งเยอะไม่กล้าให้ลูกเลย
โอ้ย
เลข
ให้แล้วกูให้ตัวที่มีฟองน้ำไปแล้ว
เดี๋ยวปาให้อันนี้อันหนึ่งอ่ะ
มึงก็
เป็นพ่อให้ต้องให้มากกว่าคนอื่นให้นะ
ชอบทำสาวร้องให้วะพี่
งอมไหวเยอะ
นี่ เลขอะไรปีเลขอะไร
798โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ น่ารักอ่ะ มีพ่อแม่ดี ลูกก็เป็นเด็กดี
มีพ่อแม่ดีคือลูกคงไม่ย้ายตามพ่อตามแม่มาขนาดนี้หรอก
ขอบคุณครับหมา รู้ว่าม้าลืมแล้ว ขอบคุณครับป๊าป๊า
ต๊อด พี่จะแบนอย่างนี้เลยเหรอพี่ชาย
อ้วน
อย่าหลงรูปหัวป๊าป๊านะ
อะไรนะ
พี่จะแบนอย่างนี้เลยเหรอ
ว่าแบบเนี่ยแบบผมแบบจริงจังเลยนะ
บอกเขาก่อน
โอ้ยมึงมาอีกละ
คุณ
ว่าไง
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เปล่าครับเปล่า ผมอยู่นี่แหละแบบยังไม่มีใครหรอก ได้ยินไหมเนี่ย
ฮันก็อยู่ตรงนี้อ่ะเหมือนเดิมแต่แค่ ฮันน่าจะแบบปลดล็อกตัวเองอ่ะ คืนอิสระให้คุณได้ไง
เขาตั้งรูปมึงใส่โทรศัพท์เขาตลอดไม่เคยเปลี่ยนแต่มึงไม่เคยสนใจ
คุยสองคนดีกว่าไหมเพื่อน
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เบอร์ไหม
จะพูดยังไงอ่ะครับ
พี่
ขอโทษอีกครั้งครับ
อันนี้ครับ
ขอโทษเรื่องอะไรไม่เป็นไรหรอก
อะไรนะ
เพราะปกติเราก็อยู่เหมือนเพื่อนกันอยู่แล้ว
ผมที่หัวโล้นๆเมื่อวานไง
แล้วทำไมไม่อยู่ด้วยกันนะมันจะได้เลิกเป็นเพื่อน ไม่ใช่หรอครับ
ขอให้พวกโง่ที่ไปรำเขาโดนหมายเรียกไว
ไอ้คำว่ามึงไปเมนเขาว่าเขาเกาะอะไรนั่นอ่ะเขาเจ็บนะเขาคุยกับกูอยู่เลิกพิมพ์เถอะครับคำนั้นอ่ะมันคนฟังมัน ไม่โอเคหรอกคนดูลองดูใน TikTok อ่ะไอ้ที่เขา เล่น training อ่ะ แล้วมีคอมเมนต์อ่ะ แต่คุยด้วยกันได้เหมือนเดิมนะครับคุณ
อืม ที่ผ่านมาคิดถึงทุกวันนะแต่ว่า คุณไม่เคยคิดถึงมันเลยอะ
อืมครับ
แบบนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีแล้วมั้ง
ครับ คิดถึงครับ รู้ได้ไงอะว่าไม่คิดถึง
เพราะว่าคุณมีเวลาว่างคุณก็ไม่ได้มาหากันอยู่แล้วนี่
ไม่ผม
คุณรู้แก่ใจตัวเองดีเว้ย
ดูลูกอยู่
ก็นี่ไงฮันให้อิสระคุณ
ดูผิดอีกแล้ว
ครับก็เลยแบบว่าเออเคลียร์อะไรเสร็จ ค่อยมาไง
ครับ
ผิดอะไรวะ ยังดูลูกก็บอกเขาตรงๆไงว่าดูลูกอยู่
พี่ต๊อดเมื่อไหร่กัปตันโซเยอร์จะมารัน SMD
กัปตันโซเยอร์ไหนวะ ตอบมาได้เออกูใช้คำพูดผิดเหรอครับหรือว่าไง เออผมใช้คำพูดผิดใช่ไหม เออเปล่าครับไม่ใช่ครับคือ ไม่มีอะไรครับ
เพลงนี้ต้องเข้าให้อภัยกันได้ไหม
ไม่ต้องอุ้ยใครหามอ่ะ
จุดจบเสือสิ้นลายกูร้องไห้ตามเลย
ไม่เป็นไร
ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ลอง
ไม่เป็นไรครับ
คิดถึงเพลงเนี้ย